ซี วี ดี International ร่วมกับกล้วยหอมของคุณพ่อกรุ๊ป และภาควิชา Films and Time Based ภูมิใจเสนอ จอมยุทธกระบี่กู้ชาติให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ในสมัยปลายราชวงศ์เชงซิมได้เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ในยุทธจักร เหล่าขุนนางโฉดได้ร่วมกันวางแผนโค่นล้มราชบัลลังก์ เชงซิมฮ่องเต้ได้มอบหมายให้ฟงป้ายออกเดินทางไปบุรพาเพื่อตามล่าจอมมารหน้าเหลี่ยม ผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ และเป็นคนที่ฆ่าพ่อของฟงป้ายตายเมื่อสิบปีที่แล้ว ในใจของฟงป้ายมีแต่ความเครียดแค้น เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะฆ่าจอมมารหน้าเหลี่ยม ด้วยปลายกระบี่ของเขาเอง ในระหว่างเดินทางนั้นเองฟงป้ายได้แวะที่สุสานหลวงเพื่อเคารพศพของพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ท่านพ่อ ข้าขอสาบานว่า ข้าจะแก้แค้นให้ท่านให้ได้ ข้าขอลา
ฟงป้ายออกเดินทางต่อสู่บุรพาเพื่อตามหารังของจอมมารหน้าเหลี่ยมต่อไป แต่ในระหว่างทางนั้นเองฟงป้ายได้ปะมือกับยอดฝีมือกังฟู มือขวาของจอมมาร
ชวบชากงน้องชาย จะพังตรงนี้ไปได้ ต้องพังอ้วไปให้ไล่กงโจจ้าจ้าโจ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  โอ้ย ตายดีกว่า
เฮ้ย เสียเวลาข้าจริงเลย ไอ้พวกริ้วล้อพวกเนี้ย
หลังจากเสียเวลาไปกับพวกริ้วล้อ ฟงป้ายได้หยุดพักที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง
เอาจะขายไหมเนี่ยของอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ รับไรดีครับ
เอาบิ๊กเป้าหมูสับมาสองลูกด่วนเลย
ได้ครับได้ครับ นี่ครับ
เออน้อง คนแถวนี้เขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่เห็นออกมาเดินเที่ยวกันบ้างเลยอะ
โอ้ยไปอยู่ไหนมาเขาเกิดเรื่องแล้วไม่รู้เลยหรือ
เกิดเรื่องอะไรหรือ
กูเจ้าหน้าเรียมสิมันสั่งลูกน้องมันมาวางระเบิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลย
อะบัดซบ ขนาดมันโดนยึดอำนาจไปแล้ว มันยังเหิมเกิมขนาดนี้เชียวหรือ เอาละ ข้าต้องรีบไปแล้ว เอานี่
โอ้ย เงินเยอะป่านนี้ข้าไม่มีเงินทอนหรอกเนี่ย
เอออย่าคิดมาก เก็บไว้เถอะ
โอ้ย ขอบคุณท่านอย่างแรง ขอบคุณอย่างแรงเลย
ฟงป้ายได้เดินทางต่ออีกสามวันสามคืน และแล้วในที่สุดเขาก็มาถึงที่ทำการพรรคมาร พรรค เท มาเซก
ท่านชินครับเจ้าฟองป้ายมาแล้วครับท่านชิน
แต่เจ้ามาบอกข้าทำไม จงไปเอ็นดูมันซะ
ฉากนี้หน้ามืดเป็นบ้าเลยอะ
อย่าทำให้ข้าผิดหวังนะไอ้เตี้ย ไปเจือนคอมันมา ไปได้
ได้เลยครับ ก่อนจะฆ่าแก ข้าจะบอกเอาให้บุญเจ้านายของข้าเนี่ยจะกลับมาเป็นรัฐบาลในสมัยหน้าแล้วจำเอาไว้
เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะ เขาประท้วงขับไล่กันทั่วบ้านทั่วเมือง แม้แต่ประเทศยังเข้าไม่ได้เลย แล้วจะมาเป็นรัฐบาล ตลกสิ้นดี มาเลยเตี้ย
โอ้ย
เสร็จข้าละ
ท่านชิน ฝึกหุ่นให้ดีนะ
อะไร
วันนี้ต้องเป็นวันตายของเจ้า
เข้ามาเลย โอ้ย ไป บินจากรันเวย์จากสุวรรณภูมิ เจอท่าไม่ตายข้า
เจ้าต้องเจอเพลงดาบคอมชของข้า
เฮ้ย เตือน ไม่ไปเรียนไง หลับคาหนังสือได้ ไปเรียนได้แล้ว ไป
没有机会，只能太等着，甚至创业了什么人晓得？天下谁的理由如何？只敢跟我背上我的我。